สวัสดีครับ พบกับผม Kiwi24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Rainbow Six Siege นั่นเอง yeah ตอนนี้มีโหมดพิเศษมานะครับ ชื่อว่า Golden Gun นั่นเอง เป็นโหมดที่เราจะต้องดวลปืนกับฝั่งตรงข้ามนะครับ มีกระสุนในแมกกาซีนเพียงนัดเดียวเท่านั้น ยิงพลาดก็คือต้อง reload ใหม่ ถ้าโดนนัดเดียวก็คือตายไปเลย <laughs> ท้าทาย ท้าทายสุดๆไปเลยนะ
เมื่อหลายล้านปีก่อน มีไดโนเสาร์ผู้พิทักษ์โลกอยู่ 5 ชนิด พวกเขาตื่นขึ้นมาคุ้มครองโลกในฐานะนักรบไดโนเสาร์ วิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอขบวนการ เรนเจอร์
Golden Gun แผนที่ตึกสูง โอเค เล่นอะไรดี เล่นอะไรดี เล่น ฟลอตไหม ก็ได้ ฟลอตก็ได้ โหมดนี้คือจะไม่มีการดูโดรนนะครับ เริ่มปุ๊บ บู๊เลย <laughs> ผมไปฝึกมานิดหน่อยแล้ว บอกเลยว่าผมช่ำมากเลยนะ โหมดนี้เนี่ย <laughs> ไง ปืนทองสวยงาม ยิงนัดเดียว reload ทันที เฮ้ย ผมช่ำสุดๆครับ โหมดนี้เนี่ย ผมจะไม่กากอีกต่อ <laughs> ผมไปฝึกมานิดหน่อยแล้ว ผมช่ำมากเลยนะ ผมช่ำสุดๆครับ โหมดนี้เนี่ย โอเค ไป ห้องศัตรูอยู่ตรงนี้ครับ โอเค เฮ้ย ผมว่ามันอยู่ข้างบน ผมว่าพวกเขาอยู่ข้างบน ผมว่าอยู่ตรงนี้แน่เลย เดี๋ยวนะ ผมว่าอยู่ตรงนี้ คุณว่าไหม นี่ เอ้ย โอ้ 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 เอ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ไป ผมจะต้องวางกับดักไว้ตรงนี้ครับ ต้องเร็วครับ ต้องเร็ว เพราะเดี๋ยวมันจะมาแล้ว มันมาเร็วมาก มันมาเร็วมาก มันมาเร็วมากครับ มันมาเร็วมากเลย แตะครับ ชิบหายมันมาแล้ว โอ้ โอ้
Ceased attempting to secure the container.
เรียบร้อยครับมีคนเหยียบกับดักของผมเข้าซะแล้ว <laughs> นอนไปเลย โอ้โห
Op 4 is securing the biohazard.
โอ้ ตาย โอ้เรียบร้อยครับ
The operator remaining. Mission failed. All
<laughs>
neutralized.
ก็ถือว่าโหมดนี้นะครับเกมเร็วมาก ส่วนเงินก็ได้เท่าเดิมนะ ใครจะรีบปั๊มตังก็รีบๆนะครับ จะหมดในอีก2วันเนอะ
Proceed to the biohazard
ไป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 
secure it.
โอ้ยยังยิงใครไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่ไง นี่ไง ต้องเร็วครับ ต้องเร็ว ต้องเร็วครับ ต้องเร็วครับ วางแฟลชไปก่อนครับ นี่ไง ทำอะไร ทำอะไรครับ มา ไฟผมติดแล้ว ไฟลุกแล้ว ไฟลุกแล้ว มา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 เลย มาเลย
Secure the biohazard container.
นี่ไง ตัวสุดท้ายครับ ชิบ โอ้โดนแฟดเพื่อน
Protect the bio container.
นี่ไง โอ้โห มาแล้วครับ โอ้ย เครื่องติดแล้วเว้ย <laughs> นี่ ไป
Container location.
โอ้ เขาย้ายห้องครับ วิดีเลย ดีปะเนี่ย ห้องไหนอะ ห้องบน โอ้ บนนี้ครับ โอเค โอเค ยิงกล้องก่อนครับ เดี๋ยวศัตรูจะรู้ตัวว่าเรามาจากทางไหนอะนะ ไป หน้าห้องแล้ว อุ๊ย เข้าไปครับผมจะบุก1 2 3ไป นี่ ระเบิดเพื่อน โอเคโอเคโอเค ศัตรูมาครับ
Container once the threat.
มาอีกครับ <laughs> ไม่ โอ้โห
Last operator standing.
ตอนนี้เพื่อนเราเหลือ1 ต่อ 1ครับชนะครับ
Op 4 neutralized.
โอ้โห สุดยอด นึกว่าจะแพ้ซะแล้วสิ ชนะอย่างยากลำบาก จริง สกอร์ผมโอ้โหตอนนี้กลับขึ้นมาที่1ครับ โอ้ แมปเดิมครับโอเค เดี๋ยว นี่ไงโดนขาครับ เฮ้ยไม่ ได้ยินเสียงแล้วแต่ว่าหันไม่ทันครับ
One friendly operator remaining.
เฮ้ยโอ้โหยิงทะลุกำแพงเลยครับ ฟิวครับ1 ต่อ 2ครับโอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียวเท่านั้นเกือบจะตายแล้วไงล่ะเพื่อนนี่ไง
Last operator standing.
โอ้1 ต่อ 1ครับ อยู่ในห้องนี้แหละครับได้ยินเสียง โอ้ฟิวแล้วครับ ไม่โดนใครครับ โอ้โห
Op 4 eliminated.
เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นครับก็ ชนะเรียบร้อย อาจจะอะไรเนี่ย นี่ไง แปะให้รอบห้องเลย ศัตรูกำลังจะมาครับศัตรูกำลังจะมา นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว นี่เอ้ย แย่ละแย่ละไม่โดนไม่โดน
Protect the biohazard container.
นี่ไง
Op 4 is securing the container.
3-1 ครับ
Last operator standing.
3-1 ครับ
The biohazard container. One Op 4 remaining.
นี่ไง นี่ไง
Op
เด้งเด้ง โอ้สุดยอดเลย ผมจะ อึดอุ้ยเกือบ นี่ไง เอื้อ เอื้อ โอ้โห แพ้ครับ ไม่ไหว <laughs> โนสโคปใดๆทั้งสิ้น 2-2 นะครับ ตอนนี้ เฮ้ย โอ้
One friendly operator remaining.
ฝั่งเราเหลือ1เท่านั้น แต่ก็ยังมีโอกาสชนะได้เสมอครับ เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
Hostile activity. Neutralize the threat.
โอ้
Secure the container. Op 4 last stop standing.
สวยครับสวย สวย
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. Op 4 eliminated.
เต็มไหล <laughs> อ้าว โอ้โห ชนะแบบขาวสะอาด 3-0 ครับ โอ้โห สุดยอด โอเคครับ ก็ได้เวลาแล้วล่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนอะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ